ทำนายฝัน ฝันเห็นมด ทำนายว่า จะได้รับโชคใหญ่ ช่วงนี้คุณอาจได้ติดต่อประสานงาน หรือติดต่อหาเพื่อนกับชาวต่างชาติ จะได้รับการติดต่อจากเพื่อนที่ไม่เจอกันนาน ซึ่งอาจนำโชคลาภมาให้คุณด้วย มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานหรือเที่ยวที่ต่างประเทศ และช่วงนี้อาจมีเรื่องให้ต้องปะทะถึงขั้นลงไม้ลงมือ และเป็นโอกาสทองของคนอยากมีลูก การเงินช่วงนี้จะเสียเงินไปกับของไร้สาระ ส่วนใครที่ทำเรื่องยืมเงินอยู่ให้ระวังปัญหาจากเอกสารต่างๆ สำหรับเรื่องงานจะเป็นเรื่องดีกับคุณหากเข้าหาผู้ใหญ่ให้คอยช่วยเหลือ เลขนำโชค หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ